เอา
เอามามาตักตักนี่ อ๋อใส่ไข่จีเนี่ย เอามึงคือใส่ไข่ใช่
สูตรใด
กินราดหน้าจ้ะพี่น้อง ราดหน้าสูตรของบักใช่มันใส่ไข่ อืม
อืม
จังไหนจังใส่ไข่
แซ่บบ่
อืม อ่านั่งนี่แหละกินอยุสายก็กินได้คือกันเล็กน้อยลูกหลานอยู่อันนี้พอดีไปโอเคป่ะ ใส่จังหน่อย
ชิมเบิ่งเถอะ
ลูกขึ้นก็แม่นกินเด้อพี่น้องเด้ออืม อืม เผ็ดดิบักใช่จะเผ็ดว่าเผ็ดดอกเหี้ยแตกเหี้ยแตนซาสูซาซายมัน
มันขี้ฮ้อนคือข่อยแหละ
พริกคือเผ็ดเถอะ
อืมบักพริกเผ็ดกูบอกแล้วว่าพริกกูบอกเขาว่า
พริกเผ็ดด้วยใช่กูคือบอกมึงอยู่
ถ้าบ่เผ็ดกูบ่เฮ็ดดอก
กูก็ใส่น้อยเดียวนึงเด้อ
ถ้าอย่างนี้เราบ่กินพริกบ่เผ็ด
อืมถ้าเผ็ดพริกบ่เผ็ดกูบ่
ข้อยก็ใส่น้อยเดียวนึงเด้อหั่นก็ได้กูฮู้อยู่ว่ามันเผ็ดได้ตีว่ามันเผ็ด
มีการใส่
อืมข้อย
บ่กินกับข้าวดอกธรรมดากินกับข้าวพร้อมพุ่น <laughs> ราดหน้าบ่กินน้ำข้าวดอกจ้ะ
ทำยังไง
อืม มานั่งเลยบ่ต้องยับ อันโอ้กูคือกะลางใหญ่ค่ะใช่
อืม
คือเอากะลางใหญ่เถอะถ้าตีมึงเห็นตัวอยู่บ่เนี่ยเป็นหยังคือใส่ไข่กูก็งงว่าราดหน้าอิหยังใส่ไข่บ่เป็นผัดซีอิ๊ว ฮะ
ก็ถามพระเจ้าว่าใส่ไข่บ่ใส่ระวัง แต่ข้อยก็เคยเห็นเขาใส่อยู่
ใส่
แต่ว่าแล้วตีแตกโพดนะ
จะเลือกเอาอีกบ่จะเลือกกินข้าวบ่
ธรรมดากินกับ กินกับข้าวคือกันจะใช่เนาะ
อืม
เอาเส้นจังได้ปะ อ่ะ มันหลายไหม
เอาอีกแล้ว
อืม
แป้งไม่ค่อยได้กินทุกคน
อ่ะ กูว่ามันรู้สึกว่ามันหลายไป
ตะล่างบ่แม่นน้อยๆเนาะ
อืม กูก็บ่ตากหลายเด้ล่ะมันยังออกมาหลายเองกูสิอันนี้ อ่ะเขียวกินเลยดำเลย เอาให้ให้กูหักมึงเนี่ยกูให้ยอดกันมันเนี่ย <laughs> บางนี่กิน บางนี่วนวนเป็นสุคนเนาะเอาวนกินอยู่ในกินเบิดมือจ้ะพี่น้อง
กินหมดมื้ออืม ประกอบบ่มานำสิเด้อคันประกอบมานำนี่
สม สมหยัง
สมทุกข์สมอยาก
สมอึดสมอยาก
สมอึดสมอยากแต่กี้อยากกินนั่นก็บ่ค่อยได้กิน
อืม มึงสิว่าบ่ค่อยได้กินอีหยัง
บ่ได้กินเลยแหละ
บ่ได้กินเลย
เออ ว่ามันถือ
ใช่มึงจำได้บ่แต่ว่าจี้มึงน้อยๆเนาะมึงไข้เลือดออกมึงหายกินข้าวละซอง
อืมพิษอีหยังกับพิษว่าให้กินได้แต่จัง
อืมอีพ่อว่าผิด คันบ่มีพ่อบ่ยังเป็นคนได้ใช้ไข้เลือดออกแต่กี้เหยียบตายเด้อีพ่อเราไว้
อืม ยู่ลูกแซ่รถยู่
ก็ให้กิน
เออใส่รถยู้ แล้วก็ไปขึ้นรถอยู่แว้งน้อย
แล่นไปห้ากิโล
อืมยู้รถยู้ไปหากิสะสี่โลห้าโลนี่ล่ะ
สี่หรือห้ากิโล อืมสี่โลห้าโลสู้ยู่แซ่รถยู่รถสุกนะพี่น้องยู่มันไข้เลือดออกแต่น้อยบ่มีรถ
อืม แล้วก็ไปขึ้นรถอีตุก
ไปจ้างรถมาเพิ่นเพิ่นบ่ไป
ไปขึ้นรถอีตุกอยู่แว้งน้อยเด้ไปเบิ่งพ้นน่ะ
เออ ส่งลูกลูกเป็นไข้เลือดออกบ่ฮู้ว่าลูกเป็นหยังนะแต่ว่าลูกสินอกแล้ว ลูกบ่ไหวแล้วพ่อก็อุ้มแล่นอุ้มแล่นเอาขึ้นรถยู่รถยู่สุกแล่นได้บ่ยางได้พี่น้องยู่แล่น
ช่วงไข่ให้กินข้าวซอง
อืม
อืมพอส่วงไข่ให้กินข้าวซองบักนี่ล่ะบักสาหัสก็มั่ว เหยียบมันบ่ยั้งล่ะคันแม่นอีพ่อเป็นคนซ่านี่นะโอ้ย
อืม
นั่น
ตายแล้วล่ะ
หาพ่อข่อยบ่เป็นคนคล่องแคล่วบักนี้ตายแล้ว
เออไอ้พ่อเราเป็นคนคล่องแคล่วคนไว จักปีวะใช่มึงจักปีวะสิบ
ทุกหลายไปจ้างรถมาเพิ่นเพิ่นก็บ่ไปพี่น้อง
เอ้ยบ่ทันพอสิบดอกเว้ยเพราะว่าอีพ่อตายมึงสู้สิบปีเนาะ
อืม
บ่ทันพอเสียที่พอ
อายุน้อยกว่า
บ่ทันพอ
ตาย
นั้นน่ะเออ
สิบ
ที่พอตายเลยอยู่เรียนปสองปสามเนี่ย
หรือพอสอง
อืม
อืม ความพ่อบวชความพ่อบวชน้อยๆ
บวชอืม
บัดนี้ ทุกไปจ้างรถมาเพิ่นสมัยตะกี้เป็นรถมาพี่น้องเพิ่นบ่ไปให้ ขึ้นมาแล้วเนาะ
เฮ้ย ที่พอป่วยอยู่ในบ้าน ก็คอยกับลุกลึกแล่นไปเอิ้น พระเจ้าอยู่ไอ้เฮ็ดหน้าไผก็ทำ
อืม
นะพ่อลุงศรี
อืม
ดูแลรัดชนไป
เอิ้นกูนี่ล่ะกูกับอีนางแจ้วข้าวอืม
แต่ละตรงสองคนครับ เลยไป กลับมาเอาพอตายซ้ำ
ทำไม ก็เอาเอาอย่าว่าเนาะ
ยายพรกับยูแม่นบ่แท่นั้นน่ะเออ
อยู่ขู่กับยายมา
เฮาไปเจียวข้าวอืม ซี่ลงฝากซี่ลง หน้าซี่ลงพุ่นน่ะ เห็นตะแลนพี่วีพี่วีไปสองคนพี่กับน้อง
อืม
อ่ะ ห้านาทีละ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
อืม เจียวข้าว